สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ วันนี้เรามาพบกับพี่แนะนำตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมุกสวัสดีค่ะอาจารย์กวินทิพย์เทวีโชตินะคะอาจารย์พยากรณ์ไพ่ยิปซีและโหราศาสตร์ชั้นสูงวันนี้ได้มาพบกับท่านผู้ชมในรายการส่องทะลุฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มีความดีใจแล้วก็ยินดีนะคะ
ค่ะ
ชื่อปกติเนี่ย ถ้าเรียกภาษากันเองก็คือจะเป็นพี่ตุ๊กตา
เป็นพี่ตุ๊กตาค่ะ
พี่ตุ๊กตานะคะ ก็ดูยิปซีมานานแล
ดูยิปซีมานานแล้วค่ะ
้วแล้วก็มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ไทยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีอะไรดีๆมานำเสนอกันอีกมากมายเลย
ค่ะ มาแน่นอนค่ะสำหรับรายการแฟนส่องทะลุฟ้านะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี้เป็นประจำเดือนของเดือนธันวาคมนะคะ
ค่ะ
ก็ท่านใดที่จังสั่งปฏิทินนะคะของปี 64 ก็สามารถที่จะสั่งกันเข้ามาได้นะคะที่ 094-8080999 ค่ะ หรือติดต่อจะดูยิปซีหรือโหราศาสตร์กับอาจารย์บุญสุภาก็สามารถที่ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ราศีมิถุนของเรานะคะ
มิถุนนะคะได้ค่ะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนนั้นประจำเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
15 มิถุนายนถึง 12 กรกฎาคมค่ะ สีที่เสริมหรือว่าสีที่ดีนะคะ คือสีเขียวอ่อนนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามา
ได้ค่ะ
ทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีมิถุนกันนะคะ
มิถุนกันเนาะค่ะ
เสริมโหราศาสตร์เบื้องต้นให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะชาวราศีมิถุน
ค่ะ
เดี๋ยวเสริมโหราศาสตร์ให้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาดูกันนะคะโอ้ เอาละค่ะชาวราศีมิถุนนะคะการงานนะคะก็ยังเป็นไปด้วยดีนะคะก็เหมือนกับ มีโอกาสนะคะที่จะเติบโตในเรื่องของงานนะคะ แล้วงานนี้ก็เป็นไปอย่างราบเรียบนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้สึกว่าลำบากยากแค้นอะไรนะคะเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะคือการทำงานของคืองานของเขาเนี่ยคือเขามองว่าตอนนี้งานของเขาเนี่ยก็คือ
เป็นสิ่งที่สวยงาม
สบายๆนะคะดีแล้วค่ะก็พอใจพึงพอใจกับงานที่ทำอยู่นะคะก็ยังไม่มีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะการงานก็ยังคงที่อยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะการเงินนี้เนี่ยคงต้องเหนื่อยหน่อยนะคะจะได้เงินมาต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่า
ดีแล้ว ค่ะ
ไพ่ไม้เท้าตอนนี้มันกำลังสร้างอะค่ะกำลังสร้าง
ลบหรือลุย
ใช่กำลังสร้างกำลังลุยกับงานเพื่อให้ได้เงินมา
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเงินจะได้มาเนี่ยมันต้องออกแรงต้องเหนื่อยนะคะเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนนะคะ
เหนื่อย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเหนื่อยหน่อยจึงจะได้เงินมานะคะถ้าไม่เหนื่อยไม่ได้ต้องเหนื่อยต้องออกแรงต้องทุ่มเทต้องลงทุนทั้งแรงกายแรงใจอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะในด้านการเงินนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนนั้นเนี่ยก็ ความรักก็อบอุ่นดีค่ะเพราะว่าก็จะ คนรักหรือคู่ครองนะคะ ก็จะให้ความอบอุ่นนะคะถ้ายังเป็นคนโสดนะคะก็จะมีโอกาสได้เจอกับคนที่สูงอายุ
อ้วนท้วม
ท้วมนะคะได้เจอกับคนที่สูงอายุกว่านะคะก็จะให้ความสนใจแต่ถ้ามีอยู่แล้วนะคะคุณก็จะได้รับความอบอุ่นจากความรักนั้นเป็นอย่างดีทีเดียวสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพนี้เนี่ยก็ดีค่ะก็ลอยมาจากฟ้านะคะไม้นี่ก็ลอยมาจากฟ้าก็เหมือนกับว่า
สุขภาพ
สุขภาพของคุณค่ะคุณก็จะเหมือนกับ ได้สิ่งที่ดีๆมาจากเบื้องบนมอบสิ่งที่ดีมาให้สุขภาพของคุณก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าไม้เนี่ยลอยมาจากฟ้า
ค่ะ หรือมีเครื่องยึดเหนี่ยว
มีเครื่องยึดเหนี่ยว
ทางจิตใจเราทำให้เรารู้สึกสุขภาพของเราไปด้วยดี
ทางจิตใจอยู่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะสุขภาพดีมากเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ฟ้าประทานให้มาก็คุณไม่ต้องกังวลใดๆในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะต่อไปในเรื่องของโชคลาภนะคะในเรื่องของโชคลาภนี้เนี่ยก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะก็ให้ทำงานไว้นะคะโชคลาภนั้นมันก็มาจากงานของเรานะคะอย่าไปคาดหวังว่า
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
จะไปเสี่ยงโชคหรือจะอะไรนะคะก็
ค่ะ
ให้นึกถึงการทำงานโชคลาภนั้นมาจากงานของเรา
เพราะว่าโชคลาภก็ยังไม่ได้เด่นมาก
นะคะมาจากการทำงาน ยังไม่ได้เด่นมากมาจากงานของเราค่ะฟันธงได้เลยว่าเดือนว่าในราศีเมถุนนี่โชคลาภมาจากงาน
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีมิถุนประจำเดือนธันวาคมนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
การงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับเรางานมั่นคงและก็ผ่านไปด้วยดีแล้วก็ยึดเรื่องของงานเก่าๆนั่นเองนะคะ
เป็นสิ่งที่สวยงามมากงานมั่นคง ค่ะผ่านไปด้วยดีค่ะ ค่ะแล้วก็เสริมนิดนึงค่ะเจ้านายก็ดีค่ะ
ค่ะ เจ้านายดีด้วยนะคะ
เจ้านายดีด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยการเงินอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะมีการที่จะต้องลุยในเรื่องของการทำงานเพื่อได้เงินมาหรือว่าถ้าใครกำลังมีการติดต่อเจรจาลงทุนอะไรก็จะต้องพยายามมุ่งมั่นในตรงนี้หน่อยเนี่ยถึงจะได้เงินมานะคะเพราะเป็นไพ่ของการเงิน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ย คนที่มีคู่แล้วนะคะจะได้รับความอบอุ่นการเอาใจใส่ดูแลแต่ถ้าท่านใดที่กำลังโสดนะคะคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่สูงอายุมากกว่าคุณแล้วก็มี
อืม ค่ะ มีโอกาสมีคน อายุมากกว่า อืม
รูปร่างที่อ้วนท้วมนั่นเองค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อจะมาทางจิตใจของเราการเข้าวัดทำบุญเพราะเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับ
อืม
เบื้องบนฟ้า
ค่ะประทานให้
ประทานให้เราเราจะรู้สึกดีในเรื่องของสุขภาพนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของโชคลาภโชคลาภเนี่ยยังไม่ต้องคาดหวังเพราะเป็นโชคลาภเนี่ยยังนิ่ง
โชคลาภค่ะ ค่ะ ยังนิ่งอยู่
หรือจะหาโชคลาภไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาจากการทำงานล้วนๆเลยค่ะมีโหราศาสตร์อะไรเสริมให้กับชาวราศีมิถุนไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ชาวราศีเมถุนเนี่ย เป็นธาตุลมเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็แต่ลมของราศีเมถุนเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่แก่นทวารฉะนั้นเป็นลมที่ไม่แรงเมื่อเป็นลมไม่แรงเนี่ยมันก็
อืม
การดำเนินชีวิตมันก็จะไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่า จิตไม่นิ่ง
ค่ะ
มันก็จะคิดเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอยู่เสมอนะนั่นคือชาวราศีเมถุน
อ๋อค่ะ ก็ประจำเดือนธันวาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ
ประจำเดือนธันวาคมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับราศีต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะ